สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆมาที่จังหวัดนนทบุรีนะครับกับตลาดน้ำเก่าแก่ที่มีอายุมายาวนานนะครับเพื่อนๆก็เป็นตลาดนะครับศูนย์รวมของคนพื้นที่นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับโซนศาลเจ้าเนี่ยตลาดตรงนี้นะครับถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ของขายแน่นมากๆครับเพื่อนๆแต่สำหรับตลาดประจำนะครับจะเปิดขายทุกวันไม่เว้นวันหยุดเลยครับเพื่อนๆนี่ครับก็วันนี้เดินเข้ามาด้านหลังตลาดนะครับเราก็จะชมของที่ขายกันนะครับเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของชาวบ้านชาวบ้านนะครับเอามาขายนะครับเพื่อนๆราคาก็ค่อนข้างจะถูกถ้าเป็นของใช้นะครับก็ถูกทนใช้ทนทานนะครับนี่ครับมีทั้งโต๊ะเก้าอี้ตั่งเตียงนะครับเพื่อนๆมีครบนะครับหรือจะเป็นโต๊ะชุดพระแบบนี้นะครับเพื่อนๆเมื่อเราเดินทะลุมาเรื่อยๆนะครับจะมาสู่ด้านหน้าปากซอยอีกทางนึงนะครับจะเจอกับร้านนี้เลยนะครับเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวเป็ดตำนานคลองบางคูรัดนะครับเพื่อนๆร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้ทั้งถูกทั้งอร่อยหนักพุงสบายกระเป๋านะครับเป็นร้านเด็ดขวัญใจมหาชนราคาเริ่มต้นอยู่แค่สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับนี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊ติ๋มครับแกขายมายาวนานนะครับไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีนะครับเพื่อนๆหน้าทางเข้าตลาดบางคูรัดนะครับนี่ครับถ้าเป็นช่วงเที่ยงเนี่ยบอกเลยครับว่าเป็นเก้าอี้ดนตรีเลยนะครับคนนั่งกันแน่นมากๆส่วนเวลาที่ผมมานะครับก็เกือบบ่ายสองแล้วนะครับคนก็ค่อนข้างจะเริ่มซาลงนะครับก็เป็นเนี่ยครับตั้งแต่สมัยแจ๋วพากินนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆช่องสามแค่รายการแจ๋วพาชิมนี่ก็น่าจะเกือบยี่สิบปีแล้วนะนี่ครับสั่งมาเป็นตัวอะไหล่นะครับก็มีทั้งเลือดแล้วก็อะไหล่เป็ดนะครับอะไหล่เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับจานละสามสิบบาทส่วนเลือดเป็ดนี่ก็สามสิบบาทนะครับเพื่อนๆเลือดเป็ดร้านนี้คือไม่มีความคาวเลยครับแล้วก็เด้งยิ่งกว่าคอลลาเจนอีกครับเพื่อนๆนี่ครับสำหรับอะไหล่เป็ดนะครับก็จะมีทั้งปากปากเป็ดนะครับปีกเป็ดแล้วก็เท้าเป็ดนี่ครับดูเลือดนะครับน้ำจิ้มร้านนี้คือเป็นสูตรเด็ดสูตรลับเฉพาะของทางร้านเลยนะครับกินที่ไหนก็ไม่เหมือนนะครับอร่อยไม่เหมือนที่นี่แน่นอนนะครับเพื่อนๆนี่ครับสำหรับวันนี้ก็มากับเสี่ยไปนะครับนี่ครับดูครับเพื่อนๆ
เลือดเด้งๆเลย
เลือดเป็ดนี่ดูครับ เพื่อนๆดูนะครับ ความเด้งของเลือดเป็ด ผมให้เป็นที่หนึ่งเลยนะครับ ในย่านจังหวัดนนทบุรีร้านนี้คือที่สุดครับ นี่ครับเลือดเป็ด และน้ำซุปร้านนี้นะครับ ละมุนลิ้นมากๆ กลมกล่อมมากๆนะครับ คือเปรี้ยวหวานมันเค็มครบรสเลยครับเพื่อนๆ แต่ว่ากลมกล่อม และรสชาติแบบมันเข้ากันสุดๆไปเลยครับเพื่อนๆ และตัวเครื่องเทศนะครับ สมุนไพรต่างๆ คือกำลังสวยเลยครับเพื่อนๆ มีความหอมกำลังดีเลยนะครับ และที่สำคัญครับดูเนื้อเป็ดนะครับเพื่อนๆ เขาทำได้ดีมากๆครับ คือไม่มีความเหนียว ไม่มีความคาวเลยครับเพื่อนๆ ทั้งเปื่อย ทั้งนุ่ม เวลาเคี้ยวเข้าไปเนี่ย เครื่องเทศ เครื่องปรุงต่างๆ มันแตกตัวออกมา โคตรฟินครับเพื่อนๆ สำหรับร้านนี้นะครับ ตัวพริกป่นนะครับ มีสองสูตรนะครับ เป็นพริกเผานะครับ ที่ทางร้านทำเองนะครับ แล้วก็พริกป่นธรรมดานะครับเพื่อนๆ นี่ครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ น้ำส้ม แค่น้ำส้มอย่างเงี้ย เอามาทานกับเป็ดก็อร่อยแล้วครับ แต่นี่ครับ สูตรเด็ดของทางร้านนะครับ มันก็จะมีตัวเต้าเจี้ยว ผักพริก แล้วก็น่าจะมีตัวผักชี อย่างอร่อยครับเพื่อนๆ นี่ครับ ดูเนื้อเป็ด ขอต้มได้แบบกำลังดีเลยครับ ไม่หยาบกระด้างจนเกินไป ไม่แข็ง กำลังเด้ง เคี้ยวแล้วมันเด้งสู้ฟัน และกลิ่นของตัวเครื่องเทศ ซอสปรุงรสต่างๆ แตกตัวออกมาโคตรเด็ดครับเพื่อนๆ และดูตัวหนังครับ อื้อหือ จิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน โคตรฟินครับเพื่อนๆ สำหรับเป็ดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ บาทครับ จะสั่งเป็นจานนะครับ ถ้าสั่งเป็นจานเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแต่ครึ่งตัวนะครับ คือ สองร้อยยี่สิบ บาท นี่ครับเพื่อนๆ ทานไม่หมดเขาจัดใส่กล่องให้เรียบร้อยเลยครับ จะกินคู่กับข้าวแบบนี้นะครับ ข้าวสวยร้อนๆ ซุยๆ หรือว่าจะเป็นบะหมี่ หรือจะสั่งมาเป็นเส้นบะหมี่เปล่าแบบนี้นะครับ สองก้อนก็อยู่ที่ สามสิบ บาทนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ก็จะลวกมาสุกได้กำลังดีเลยครับเพื่อนๆ กำลังสวยเลย ไม่เละ แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปครับเพื่อนๆ แล้วก็โรยมาด้วยกระเทียมเจียวที่ทางร้านทำเองสดๆใหม่ๆหอมๆ คือดีงามมากๆครับเพื่อนๆ ซูดเส้นมันๆเลยครับ และตามด้วยเนื้อเป็ดนุ่มๆเด้งๆนะครับ แล้วก็ตัว หนังหนึบๆกรุบๆ น้ำพะโล้คือแบบ กำลังดีเลยครับเพื่อนๆ ร้านพะโล้ร้านเจ๊ติ๋ม เป็ดพะโล้บางคูรัด ร้านนี้คือ ละมุน ทุกอย่างมันลงตัวสุดๆครับเพื่อนๆ หวานมันเค็มกำลังดี รสชาติที่ผม love ๆเลยครับ ส่วนใหญ่นะครับผมเป็นคนไม่ค่อยชอบทานเป็ดนะครับ แต่ถ้านึกถึงเป็ดเมื่อไหร่นะครับ ร้านเจ๊ติ๋มเท่านั้นครับเพื่อนๆ ร้านอื่นเคยทานแล้วไปเจอ มันจี๊ด เลิกกินเลยนะครับเพื่อนๆ เจอร้านนี้แบบ ไว้ใจร้านนี้ เท่านั้นครับ original เลยนะครับสำหรับเป็ดพะโล้เจ๊ติ๋มบางคูรัด อันดับหนึ่งในใจ นี่ครับดูเนื้อเป็ด นุ่มๆ พอเคี้ยวไปแล้ว เครื่องเทศ ซอสปรุงรสต่างๆ แตกตัวออกมาโคตรเด็ดครับเพื่อนๆ ซูดเส้นตามเข้าไปครับ กินเส้นเปล่าๆก็อร่อยนะครับเพื่อนๆ แต่เอาเนี่ยครับ เอามาจุ่มกับ น้ำพะโล้เป็ด แล้วก็จุ่มน้ำจิ้มหน่อย ฟินสุดๆครับ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยครับเพื่อนๆ แค่นี้จบเลยครับ ฟิน อิ่มแบบเต็มคาราเบลเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ อย่างที่บอกครับเนื้อเป็ดดูครับเพื่อนๆ ดูความฉ่ำ ในเนื้อเป็ดนะครับ ดูครับ เนื้อเป็ดเด้งๆ ฉ่ำๆ นี่ครับเพื่อนๆ ราดด้วยน้ำจิ้มของทางร้าน โคตรลงตัวเลยครับเพื่อนๆ เวลาเคี้ยวแล้วมันแบบได้อรรถรสในการทานมากๆครับ ครบเครื่องมากๆครับเพื่อนๆ ความลงตัว ในตัวเป็ดพะโล้ น้ำพะโล้ น้ำจิ้ม พอรวมกันแล้วมันแบบ โคตรฟินครับเพื่อนๆ นี่ครับ ทางร้านนะครับก็จะมีตัว ผักลวกนะครับ แล้วก็ ตัว ขิงนะครับ เป็นขิงดอง ที่มีความเปรี้ยวกำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆ แถมมาให้ด้วยนะครับ ทั้งน้ำจิ้มหรือว่าจะเป็นตัว ผักนะครับสามารถขอเพิ่มได้นะครับ ผมติดใจตัวอะไหล่นะครับ อะไหล่เป็ดนี่คือแบบ เปื่อยนุ่ม รูดดูดเพลินๆเลยครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเท้าเป็ดนะครับ เท้าเป็ดนี่มันจะมีตัวแบบที่เป็นตีนเป็ดอ่ะ มันกรุบกรึบกรึบดูดแล้วมันหนุบหนุบหนึบหนึบอร่อยดีครับเพื่อนๆ แล้วยิ่งตัวตับตัวขึมนะ โอ้โหสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานตับเป็ดนะครับ ร้านนี้คือที่สุดเลยครับเพื่อนๆ จะสั่งมาเป็นตัวก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวหม้อดินนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่แค่ สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สี่สิบบาท หนึ่งชามนะครับ ก็จะประกอบด้วยเนื้อเป็ด
นิ่มดีกว่าเดิมมั้ง
อืม แล้วก็จะมีตับกึ๋มนะครับเพื่อนๆ มาให้ครบเลยครับ เสียดายร้านนี้คือน้ำซุปเขาอร่อยมากๆ น้ำพะโล้เขาดีงามมากๆ ถ้ามีตัวไส้เป็ดนะ เข้ากัน แต่ไส้เป็ดเนี่ย ราคามันค่อนข้างแรงครับ ทางร้านเขาเลยไม่เอามานะครับ นี่ครับดูตัวตับ ตับเป็ดคือแบบ
เลือดดีๆมันนิ่ม
ดูสีแบบสวยงามมากๆครับเพื่อนๆ
อืมเลือดโคตรนิ่ม
แล้วเวลาเคี้ยวนะ มันกรึบ มันไม่เละครับเพื่อนๆ เขาทำได้ดีมากๆ แล้วดูเนื้อเป็ดนะครับ ในก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็หั่นมาแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเลือด ให้มาครบนะครับ หนึ่งชาม อร่อยฟินๆ น้ำซุปก็ดีครับเพื่อนๆ รสชาติก็มีความหอมหวาน ปรุงยังไงก็อร่อยนะครับ น้ำซุปอย่างนี้ เจอน้ำซุปแบบนี้นะครับ ผมไม่เคยปรุงเลยนะครับในชาม ปรุงแยกต่างหาก ได้รสสัมผัสแบบ original เนี่ยแหละ ซดชุ่มคอชื่นใจแล้วครับเพื่อนๆ อื้อหือ ชุ่มคอจริงๆครับ ก็ทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สามารถมาเดินตลาดได้ครับ ข้างในยังมีร้านอร่อย ร้านเด็ด ร้านดัง ที่เป็นร้านคู่กับตลาดแบบร้านเจ๊ติ๋ม เป็ดพะโล้บางคูรัดเนี่ยแหละครับ เพื่อนๆมีอีกหลายร้าน ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แปะเป๋ หรือจะเป็นข้าวขาหมู ข้าวหมูแดง อีกหลายเมนูนะครับ แล้วไว้ผมจะทยอยรีวิวให้เพื่อนๆนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ